ความเครื่องอยู่ที่380องศานะครับ ครั้งแรกเรากดโหมดครั้งที่2มันจะอยู่ที่นะครับ390นะครับ อุณหภูมิที่ใช้พิมพ์วัสดุจริงนะครับอยู่ที่390นะครับกดครั้งที่3นะครับ จะเป็นการเซตเวลานะครับ เวลานะครับขึ้นอยู่กับวัสดุชิ้นงานนั้นๆนะครับดูตามคู่มือที่อยู่หลังหน้าสุดได้เลยนะครับจะมีเวลาบอกนะครับเวลาเพิ่มก็เพิ่มได้เลย ครับลดก็
อืม
กดแช่ก็ได้นะครับ ได้เลย พวกเคสตระกูลเคสต่างๆจะใช้ประมาณ100วินาทีนะครับกดครั้งที่4คือออกพิมพ์นะครับ เครื่องพอ warm ถึง380ปุ๊บนะครับเครื่องจะร้องนะครับว่าพร้อมที่จะใช้งานแล้วพอเครื่อง มันพร้อมใช้งานให้เรากดปุ่ม stop กับ start นะครับคือปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มเดียวกันนะครับปุ่ม start กับ stop นะครับ เดี๋ยวลองกระดาษ A4 ลองก่อนไม่ให้มันเลอะเพจด้านล่าง
อืม
เดี๋ยวลอง
ก็ควรระวัง
เคส iPhone นะครับเคสโทรศัพท์ต่างๆวางได้12ชิ้น
ไม่
นะครับโดยประมาณ
อืม
อ๋อ นี่ไม่ร้อนใช่ไหมคะ
ไม่ลอง
อ๋อเหรอคะ
มันสามารถใช้ได้ทั้งสองหน้า
ต้องระวังห้ามโดนตรงไหนไหมคะเครื่องเนี้ยค่ะ
อะไรนะครับ
ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็คืออย่าใช้เกิน ใช้ต่อเนื่องนะครับ2ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่งเราพักนานแค่ไหน
ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อืม
เวลาหยุดใช้นี่เรา ต้องปิดเครื่องอะไรยังไงไหมหรือว่า
ก็หยุดใช้ก็ปิดเครื่องเลยก็ได้ครับ
อ๋อมัน
ไม่ต้องเปิด
เอาสตาร์ทใหม่เอาวางเฉยไม่ได้
ปิดสวิตช์
ปิด power
ตอนนี้กระดาษธรรมดา
A4 ธรรมดาครับเพื่อจะไม่ให้หมึกส่วนเกินนะครับเนี่ย
อืม
ลงไปเลอะที่เพจด้านล่าง
อ๋อ ไม่ให้มันเลอะแท่น
ใช่ครับ
เมื่อกี้ตอนเปิดเครื่องอะค่ะเสียบปลั๊กแล้วก็แค่กด power ตรงนี้เปิดแล้วก็รอมัน
ใช่ครับ
warm ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ว่าอุณหภูมิอะไรผมเซตให้หมดแล้ว
ระวังมันร่วงนะหนีไม่ได้เลย
ว่าจะยัดไอโฟนเข้าไปอีกไหมได้เปล่า
เออได้อะ
เต็มเต็ม
เต็มเพจเลย iPad ได้2อัน
ได้สองอันพอดี ประหยัดกฎหมายได้ ประหยัดเลยค่ะมันรีบเกินเดี๋ยวไอโฟน
ใช่ สองก็สองนะ
เออเอาเต็มแหละ
ให้เรากดสตาร์ทนะครับ
Start stop
รอนะครับอุณหภูมิวิ่งถึง390นะครับค่อยทับวัสดุ
แล้วที่ว่าลูกค้าบางรายไปปรับอุณหภูมิ
นั่นแหละครับปรับได้ใช่ครับ
คือตรงนี้ใช่ไหมอืมร้อนไป
จะงงในเรื่องการปรับเวลาแล้วไปปรับอุณหภูมิเอา แค่กดโหมดแค่3ครั้งก็เปลี่ยนโหมดกดไป1
อืม
2 3ครั้งที่4คือออกจากโปรแกรม ไฟตรงนี้จะไม่ติดอะไร
อืม89นับถอยหลัง90โอเค
เราก็ ทับวัสดุ แค่นี้เองเวลาก็จะถอยหลังเองอัตโนมัติ แรงกดนะครับให้หัวน็อตด้านหน้าสุดนะครับโผล่ขึ้นมาประมาณ1เซนติเมตร ทุกวัสดุชิ้นงานนะครับ
อืม